เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราเห็นรถคลาสสิกหรือรถแข่งที่เป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยครับมันจะมีจุดกลมๆอย่างเงี้ยฮะ ทั้งฝากระโปรงทั้งข้างประตูหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าเขามีไว้ทำอะไรนะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็มีไว้ทำอะไรกัน
เจ้าจุดกลมๆที่ว่านี่ก็จะเรียกกันอยู่
ครับ
2 ชื่อหลักๆครับ ชื่อแรกจะเรียกกันว่า roundel นะครับ จากคำว่า round ที่แปลว่าวงกลม นะฮะ หรืออีกชื่อหนึ่งจะเรียกกันว่า meatball ที่แปลว่าลูกชิ้นเนี่ยแหละครับ ไอ้เจ้าลูกชิ้นเนี่ยถูกใช้กันตั้งแต่ก่อนสงครามโลกนะครับ แต่ว่าเริ่มมาแพร่หลายเพราะว่ามันเป็นกฎของ FIA มาตั้งแต่ต้นยุค 50 สาเหตุที่มันจะต้องเป็นวงกลมเปล่าๆไว้นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแต่ละสนามก็อาจจะมีการเปลี่ยนหมายเลขไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะได้ ลบแล้วก็เปลี่ยนหมายเลขง่าย เพราะยุคก่อนนั้นเนี่ยการจะเพิ่มหมายเลขลงไปที่รถก็คือใช้การระบายสีลงไปนะฮะ แล้วก็ลบเอา แล้วก็ระบายสีใหม่ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็คงหายสงสัยกันแล้วนะครับว่าทำไมรถคลาสสิกหลายๆรุ่นเนี่ยมักจะชอบมีวงกลมขาวๆ หรือเจ้า meatball หรือ roundel เนี่ยอยู่ข้างรถ เพราะว่าเขาต้องการแสดงความมี racing pedigree หรือว่าการมีความเป็นรถแข่งอยู่ในตัว
โลตัสปีแรก
เรียนด้วย